สวัสดีครับ nano ok นะจ๊ะมา วันนี้พามาดูรถตัวเองบ้างนะครับก็คุยกันง่ายหน่อยสบายๆเพราะรถเราเองเนื้อหาสาระเราก็รู้เองนะครับ คือรถคันนี้นะครับเป็นเจ้าสตาร์ด้านะครับปีเก้าเจ็ดนะครับโฉมแรกนะครับไฟลึกนะครับ ก็โครงสร้างเขาค่อนข้างดีนะครับรถคันนี้บอกตรงผมเห็นโครงสร้างแล้วผมหนีไม่ออกนะครับราคาแม้จะสูงก็ต้องซื้อมานะครับ ก็รถคันนี้บอกกันตรงๆนะครับสวยเครื่องเครื่องดีนะครับห้องคงห้องเครื่องเดิมๆรถคันนี้ดูง่ายนะครับผิวพรรณมันดูง่ายนะครับรถเดิมๆเนี่ยดูง่ายนะครับไม่มีโดนหนักนะครับแล้วไม่เคยทุกหนักนะครับภายนงภายในสวยพรมเพิ่มสะอาดมากนะครับรถคันนี้ เบาะเบอะเนี่ยอยู่ในสภาพค่อนข้างเรียบร้อยรถคันนี้บอกให้เลยว่าหนึ่งในร้อยอ่ะสภาพหนึ่งในร้อยไมล์น้อยนะ ไมล์วิ่งมาสองแสน สองแสนกว่าโลนะครับแล้วเจ้าของใหม่ดูแลดีมากนะครับภายนงภายในแอร์เย็นนะครับมีวิทยุฟังนะครับ แผงหลังคงหลังคาสวยสะอาดเลยนะครับแผงประตงประตูเนี่ยไม่ช้ำนะครับดูง่ายรถคันนี้นะครับ เอาอย่างนี้นะครับผมได้มาแพงรถคันนี้นะครับคือมันเจ้าของเนี่ยที่ได้มาใหม่เจ้าของเก่าก็ดูแลมาระดับหนึ่งนะครับเจ้าของใหม่ดูแลดีเปลี่ยนหมดนะครับช่วงลงช่วงล่างทำมาค่อนข้างแน่นผมไม่ได้โม้นะผมแล้วผมไม่ได้พูดได้เชื่อผมนะอันนี้คุยกันตามสภาพนะครับก็พิจารณากันเอานะครับก็ฝากคันนี้ไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนแปดพัน บาทนะครับเพื่อนๆท่านใดหารถใช้เข้าไร่เข้าสวนนะครับคันนี้ คุ้มแน่ใช้กันอีกยาวๆนะครับไม่ต้องไปซ่อมอะไรเยอะนะผมมองนะไม่ต้องไปซ่อมอะไรเยอะว่ากันตามสภาพนะอย่าดราม่าโลกสวยกับผมนะรถมือสองนะก็ หนึ่งแสนแปดพัน บาทนะครับก็ยังไงก็โทรมาต่อรองกันดูผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปแหละเหมือนเดิมเนี่ยดูรอนกระบะเขานะ ก็เอาคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ มามาครับเดี๋ยวจะพามาดูบิลนะครับที่ รุ่นพี่ผมนะครับ นะครับได้ maintenance เจ้า มิตซูสตาร์ด้าคันปีเก้าเจ็ดนะครับเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของท่านผู้ซื้อนะครับเออผมเห็นบิลแล้วผมก็ผมยังบอกโอ้โหแกทำไปเยอะจริงนะครับอ่ามาดูใบแรกเลยนะครับใบแรกนี่เป็นพวกสายพานทำมุ่งทำมิ่งนะครับกองเกิงอะไรพวกนี้ แกเปลี่ยนใหม่หมดนะครับโดนไป แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ระบบหม้อน้ำนะครับท่อยงท่อยางเปลี่ยนใหม่หมดนะครับฝาหม้อน้ำจาก จากพลาสติกเป็นเหล็กนะครับก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับโดนไปอีก สี่พัน อันนี้ระบบคาร์ดนะครับ นะครับลูกปืนเพลากงเพลากลางน้ำยาหล่อยงหล่อเย็นอะไรพวกนี้นะครับโดนไปอีก หกพันสามสิบ บาทอันนี้ถ้าคนใช้ สี่ ดี ห้าหก จะรู้ว่าน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเขาเปาะนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับจัดไปโดนไปอีก สองพัน บาทอันนี้นะครับ ซีลท้ายเกียร์นะครับโอ้โหโดนอีกอะไรไดชงไดชาร์จจัดไปอีก พันเจ็ดยี่สิบนี้ผมรวมยอดเฉพาะบิลที่ผมหาเจอนะที่แกเอามาให้เฉยที่แกหาไม่เจออีกเยอะนะครับก็ สองหมื่นสองพัน แล้วนะครับยังไม่รวมภาษีก็ต่อมาให้ใหม่นะครับเต็มปีเพิ่งต่อตุลานี่เต็มปีนะครับแล้วก็จุกจิกจุกจิกผมว่ารถคันนี้แมนทนแนนไปแล้วทั้งหมดที่ว่าทำให้ดีมาเลยเนี่ยผมว่าน่าจะเกิน สามหมื่นห้าพัน นะครับมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมรถคันนี้มันถึงข้ามแสนนะครับราคามันถึงได้วิ่งถึงตรงนี้นะครับก็ อันนี้นะครับผมจะ เอามาให้ดูไม่ได้ว่านู่นนี่นั่นจะแค่บอกเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของลูกค้านะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดเพื่อนๆท่านใดสนใจขึ้นมาว่าทำไมรถคันนี้มันราคามันตึงจังก็เหตุผลมันก็อยู่ตรงนี้และเหตุผลที่ผมซื้อเอามาคันนี้ก็เพราะตรงนี้ด้วยนะครับเพราะผมดูแล้วของมันถึงจริงนะครับแอร์เออคอมมุงคอมแอร์แกทำไล่มาหมดอะ คือจบอะนะก็ พิจารณากันเอานะครับดูกันเอาก็ผู้ผมพูดก็อย่าเชื่อผมคนเดียวนะก็ พิจารณากันด้วยนะครับผมก็พิจารณาเวลาผมไปซื้อนะครับ อ่ะดูอันนี้ฝากไว้ให้ดูนะครับฝากไว้คิดไม่มีอะไรนะครับขอบคุณครับ